ครับผมสวัสดีครับพบกับชิปปากแปรนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ก็ได้เข้ามาแบบแถวแถวลำน้ำชีแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวใกล้ถ้าจะเข้าใกล้พื้นที่นะครับ ที่ประสบภัยน้ำท่วมแล้วนะครับ เดี๋ยวเนาะก็ยังว่าละเด้อนะครับ ผมเนาะก็เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วนะครับอ่ะตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็ขบวนของเราก็นี่ครับลำน้ำชีนะครับ ผมนี่ครับน้ำก็ท่วมนะครับแถวนี้ก็น้ำท่วมแล้วนะ
ป่าหนองแคนนะทุกท่านนะ น้ำล้นเลย
น้ำท่วมแล้วนะครับ
มีงัวด้วย
บังงัวบังงัว
เราขับรถเข้ามานี่ก็ประมาณระยะทางประมาณสิบกิโลได้นะทุกท่านนะ
อ๋อ
เราขับไปเรื่อยๆนะ
นะครับ
เมื่อสักครู่นี้ก็มีคน
อันนี้ก็เป็น คือคูน้ำตรงนี้มันจะกั้นกั้นนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นฝั่งลำน้ำชีนะครับ
น้ำสูงมาก
ผม น้ำเยอะมากครับ ฝั่งโน้นจะเป็นฝั่งลำน้ำชี ส่วนฝั่งนี้ก็คือเป็นกั้นระหว่างฝั่งนี้ยังไม่ท่วมนะครับ ผม ฝั่งนี้ยังไม่ท่วมแต่ฝั่งนี้ท่วมแล้วครับ
ท่วมเยอะมากเลย
ผมโน่นด้านโน้นนะครับยังกับทะเล เอาถือให้น้ำนะ
ทะเลหน่อย
ถืออาฝั่งอ่านั้นนะครับผม อันนี้นะครับตามที่อ่าทางทางต้า ดี อาร์ นะครับ ที่เขาแจ้งมา คือที่เราจะไปช่วยผู้ประสบภัยอ่ะก็จะเป็นถนนเส้นนี้นะครับ ทั้งสามอำเภอจะอยู่บนถนนเส้นนี้เป็นคูกั้นน้ำถนนสองฝั่งนี้จะเป็นคูกั้นน้ำนะครับ คือผู้ประสบภัยจะอยู่ด้านขวามือของผมตอนนี้ด้านนี้ผู้ประสบภัยน้ำท่วม
อืม
อีกด้านหนึ่งก็คือยังไม่ท่วม ก็คือเหมือนถนนเส้นนี้กั้นน้ำให้อยู่นะ
ครับ
กั้นน้ำให้อยู่ทางต้าบอกว่าก็เราก็จะใช้ถนนเส้นนี้ ถนนถนนถนนเส้นนี้
นี่
<laughs> เพื่อที่จะช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมไปเรื่อยๆนะครับ และจะมีอยู่จุดหนึ่งที่เราจะลงพื้นที่แล้วก็ลงเรือไปนะครับเนาะเนี่ยก็จะมีไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม นี่ไงพี่ เราเราถึงแล้ว
ผู้ก็อันนี้เราก็ค่อยๆแจกน้ำค่อยๆแจกอ่าอะไรไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะไปลงเรือเนาะอันนี้ก็เราก็จะค่อยๆทยอยทยอยไปทีละจุดทีละจุดนะครับทยอยอ่าจุดแรกหรือเปล่า
นี่น่าจะเป็นจุดแรกนะ รถติดนี่
ครับผมตอนนี้น่าจะเป็นตรงจุดแรกนะครับผมเอ่อนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นแบบจอดรถก่อนนะก็ด้านหลังด้านหน้าด้านหลังก็กำลังแอบเข้าข้างทางกันนะครับผมเนาะส่วนของเราไม่รู้จะแอบเข้าตรงไหนนะครับ เพราะว่ามีหกล้อบังอยู่ <laughs> นะครับครับตอนนี้ก็นะรถด้านข้างนั้นก็ยูทูบเบอร์เขาก็แอบเข้าข้างทางกันหมดแล้วนะครับผมเนาะแอบเข้าข้างทางกันหมดแล้วนะครับแต่ผมยังแอบไม่ได้นะครับ นะครับเข้าช่องทางกันนะครับ เข้าด้านขวากันหมดแล้วนะครับผม ส่วนรถเรา ยังไม่รู้ว่าจะเข้าด้านไหนได้นะ ต้องครับด้านโน้นระหว่างด้านโน้นกับด้านนี้นะครับจะมีถนนกั้นนะครับผมทาง ดี อาร์ ทางคนที่ ดี อาร์ ที่มาลงพื้นที่ก่อนก็จะแจ้งว่าคือถนนเส้นนี้ก็จะกั้นน้ำให้นะครับแล้วก็จะอยู่ตามถนนเส้นนี้ตลอดนะครับ ไม่
ไม่เข้า
ไม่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 
ตอนนี้ก็มีพี่ ดี อาร์ นะมาโบกรถให้อยู่นะตอนนี้
อ่ะ โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยว
ถอยเลยถอยเลยชนมีจะมีเสียงไง ถึงจุดหมายปลายทางจุดแรกนะ
เอา ก็บ่เห็นรถถอยเนาะคุณนายเอ้ย
โอ้ สักแผลเลยนะครับ โอเคนะฮะจอดรถแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปสักครู่หนึ่งนะทุกท่าน แก้ว
แก้วครับผม ครับผมเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่นะครับผม เนาะ พื้นที่ผู้ประสบภัยนะครับผม นะอันนี้ก็ถอยแอบไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรถลุง ไป ไปดูนะครับเป็น อีกจุดหนึ่งนะครับ ฮะ จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่จะต้องลงเรือนะครับผมเนาะ นะครับจุด อ้าวต้าจุดนี้เหรอหรือลงเรือ จุดแรกเลยใช่ไหม เออเรา เราลงเรือเราลงเรือจุดนี้ใช่ไหม อันนี้จะเป็นจุดแรกนะครับจุดแรกที่เรามาที่จะต้องลงเรือนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเจ้าหน้าที่กำลังเอาเรือลงนะครับผม ฮะ ไอขอทายเจ้านี่แหละมันท่วมโดนไป
ตั้งแต่วันที่สิบครับผม
ป้าโถวันที่สิบ
วิกฤตตั้งแต่วิกฤตวันที่สิบ
มื้อนี้มื้อนี้ยี่สิบเอ็ดแล้วเด้นี่
ครับ
สิบมื้อแล้ว
ครับ
ป้า เขาก็จะไปเบิดแล้วเนาะ
ไปเบิดครับ เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะป้า
ก็พูดอะไรอยู่ประมาณเดือน เดือนหนึ่ง
ข้างในมีข้างในเป็นหมู่บ้านมาครับผม
แม่นครับหมู่บ้าน
ป้าโถ
ของเฮาถนนของหมู่บ้านสุดครับ
เพิ่นโอ้พูน่ะ พุ่นติดถนนของหมู่บ้าน
ครับถนนช่วงนั้นพอสามารถเดินเข้าไปหมู่บ้านได้อยู่ในหมู่บ้านก็ท่วมเป็นบาง
ป้า ครับผม ในหมู่บ้านท่วมเป็นบางมองแต่ว่าอันนี้จะเป็นทงให้ทงหน้าเพิ่น
บางหลังแล้วครับ แม่นครับผม
โอ้
ต้องสัญจรทางเรืออย่างเดียว
ครับผม
สัญจรทางเรือของหมู่บ้าน
อืม
พอมันถูกตัดขาดตรงนี้แล้วประมาณเมตรหนึ่ง
ครับ
สูง
น้ำมะ
ครับความสูงของ
น้ำเม็ดหนึ่ง
น้ำบนถนน
โอ้ยรถผมดำน้ำไปได้สัน
อันนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไรคะ
หนองแคครับหนองแคม่วงลาด
อ่า เอฟ ซีฟังเด้อ
ครับผม
<laughs> ลองแค่นะครับเนาะ
ตำบลม่วงลาดครับ จังหาร ร้อยเอ็ด
ค่ะ
ครับผม
ไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะนู่น
สิบวัน <laughs>
ไปสำรวจแล้วนะคะ
สิบวัน
อ่าไปสำรวจแล้วค่ะ
เนาะ
คาดว่าจะอยู่อยู่ประมาณเดือนหนึ่งครับ
น้ำท่วม ท่วมตั้งแต่วันที่สิบแล้วครับผม
ครับผม
ครับผม อันนี้ ท่วมทุกปีบ่หรือว่าเพิ่งเมื่อปีนี้ครับ
กาปีหก หกสิบเนาะอันบ่
ตั้งแต่ปีหกสิบจ้ะ
หกสิบถึงมา
โอ้หกสิบโอ้สี่ปี
นี่ครับหกสี่ แต่ก่อนพูดกันเรื่อยๆครับ หาซี่กันนักสุด
โอ้ห้าสี่หนักสุด
หาซี่นี่ปิ้มปิ้มนี่เหรอ
ครับผม โอ้
มันมัน ในรอบสิบปีมันจะหนักทีหนึ่ง
ครับผมโอ้เขาเขาจะสิมายามเทื่อนึงเนาะ
ประมาณนี้แหละ ครับ
<laughs> สิบปีมายามเทื่อนึง
หนักๆด้วยครับหนักๆครับ
โอ้
ครับปกติก็อยู่ประมาณเดือนกว่าถึงสองเดือนเลย
มาทุกๆสิบปี ป้าดเถอะ
กันได้ท่วมแล้ว
ท่านได้ถ่วมแล้วเดือนกว่าสองเดือนมาครับ
คนละค่อยค่อยที่เขาภาวะปกติ ประมาณ
ป้าดเถอะ
เกือบสองเดือนล่ะ ครับ
อยู่อำเภอในล่าสุดที่ผมไปกันทรวิชัยก็ จังสี่ <laughs> ป่านทะเลสาบก็จังสี่แหละครับ
ประมาณปลายเดือนพฤศจิกาก็จะเข้าภาวะ
อันนี้พวกผมกับน้ำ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 มาตั้งแต่โคราชเลยครับ ตั้งแต่อำเภอโนนไทย
ปลูกปลูกครับออกร่วงแล้วความ
ชนบท กันทรวิชัย
ออกร่วงใกล้สิได้เก็บเกี่ยวแล้วมันก็แบบนี้แหละ
<laughs> น้ำน้ำมาเรื่อยๆครับผม
ประจำเลยเนาะประจำครับ
ครับผม จากนั้นตรงไปเรื่อยๆซ้ำไปจะโสความ
ปีท่วมหลายบ่หลายแม่น
ใช่ไหมคะ
ครับ
แม่นแม่นแม่นครับ
ตรงปลายคือยโส
ปีนี้เป็นหลายพวดหลายหลายครับหลาย
ครับผม ก็ต้องไว้ก็ได้น้ำไปเรื่อยๆครับ นุ่งกับป้าเพิ่นเนี่ยดิ มาซอยเรื่อยๆ
ครับ แฟนครับกำลังรอเต็ม
ครับผม เพิ่นกำลังจอดรถอยู่ครับผม
เพื่อนเขาได้เต้นกินน้ำกันนะครับ
ครับผม
ครับผม
เพิ่นบางคนเพิ่นบ่ทันได้เห็นน้ำเพิ่นก็ไปพากันไปเบิ่งน้ำอยู่
ครับ
ตื่นเต้นในการเห็นน้ำ
ครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้
หนีบ่คะหรือว่าเอาไปเรื่อยๆ
อันนี้ก็อยู่ นี่ก็อยู่สองเมตร
อ่า ก็เดี๋ยวเขามาช่วยก็มากับทีมของผมครับผม
อ๋อ
เรื่องนี้คือมากับทีมลุงพลป้าแตนครับผมครับผมอันนี้เป็นของมูลนิธิอ่าของกาฬสินธุ์ครับผม เมเมตตาธรรมกาฬสินธุ์ครับผม ครับผม
ถุงยังชีพอยู่ในรถพิชิตเอาเข้ามาเลยเพราะว่าเอาลงครับผมเอาหกสิบแต่ว่า
เอารถเข้ามาเลยใช่ไหมเอาได้ครับผม
ที่เราเอามาสามร้อยห้าสิบอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นตรงนี้เดี๋ยวผมเบิ้ลเบิ้ลให้เขาเพราะว่าเขาได้รับความเดือดร้อนเยอะที่สุด
ได้ครับ ครับผม
นะครับ ก็จะเป็นน้ำหกสิบแพ็คแล้วก็ยังชีพหกสิบถุงนะครับ
ครับผมได้ครับ
ต้องเปิดทางให้รถเที่ยว
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ